ไอ้เหี้ยเป็นแสนเลยครับ มันคืออะไรวะทำไมมันถึงเป็นแสน นี่ โอ้โห ไอ้เหี้ย จะ โอ้ จะติดอยู่ใน10คนสุดท้ายหรือเปล่า น่าจะแตกก่อน นี่ไม่รู้ไปไหนเนี่ยคิดไม่ออก โอ้ย กระเป๋าหมวกปืน นี่มันชื่ออะไรวะ โอ้ย ได้ของแค่นี้เองอะ ตรงนั้นคืออะไร ตรงนี้ก็มีของ โอ้ ลูกซอง P92 P92 เฮ้ยไม่ขึ้นไปแล้ว โอ เค โอเค AK อะไร เฮ้ยใครบินใครบิน ใครบิน ร่วง คลิปซ้ำได้ไหม
ไหน ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
ต้องเธอดังเหรอ ได้ไหม
ยิงล้ม กำจัดหนึ่ง
โอเคคนละตัวแล้ว เหลืออีกสอง ถ้าเป็นคนนะ ไม่ใช่บอท
เฮ้ย
อ๋อ ทำไมวะ
มันยิงน้องอ่ะ
ก็อยู่ตรงไหนอ่ะ กูยังไม่ทันได้อีกกี้แม่งขึ้นเสียงใส่กูซะแล้ว ไหน
มันตามน้องมาข้างหลังตรงนี้
โอ้ ยิงไกลยิงไกล ต้องหลบมัน
หลบนะ โอ้
Please pick up my respawn coin. Thanks.
ตามมายิงหนูข้างใน ข้างในบ้านก็มี เออ โอ้ย
โอ้โหโคตรแรงเลยวะ เห็นปะ
ไว้มาไว้
เฮียโคตรแรง
ในบ้านมีไหม
เนี่ยกูเป็นเทพซุด พี่เป็นเทพซุด เดี๋ยวไอตัวเกิดอยู่ใกล้ๆโอ้ย เฮีย รอดมาเทพสุดเลย ไม่รู้ไอ้ที่ฆ่าไปนี่ไม่เก่งเปล่าวะ แต่ปืนมัน ดูดิสกรีนนะเห็นปืนนะ
อืม
เป็นไงนี้ โอ้โหเอาเมียผมขึ้นมา
ไหนวะ เฮ้ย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 
อะไร
Is down.
อืม
ไหนอ่ะ
ที่น้องเนี่ยเอากูตายอีก
Eliminated.
แล้ว
Please pick up my respawn coin. Thanks.
โอ้ไอ้ห่า ยอมซะเถอะ โอ้ย ของดี
เดี๋ยวไปน้องบ้างก็ได้
ไม่แต่มันจะจับเปลี่ยนกับของพี่ อ๋อไม่ได้เลย
เออ
มันใช้ไม่ได้ใช่ น้องดูเป็นที่
แล้วอื่นมีอีกไหมวะ อื ม
Marking target location.
น้องกดลูกตาได้อยู่ใช่ไหม เลื่อนดูหลังพี่อะไรให้ด้วยนะ
มันดูไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เหรอ
เออ น้องก็กดแล้วนะน้องก็เลื่อนดูไม่ได้เลย
เห็นแต่มุมพี่อย่างเดียว
เออ
เอาเมียกูคืนมารอบสอง
<laughs>
<laughs> มังกรเงี้ย
เออนู่น
ไปลบไปลบไปลบ
หลบในบ้านนะ
ไปเก็บกองข้างใน
มันเจอหมวกอัน
เฮ้ยหมวก
เราหมวกอ่ะ
ได้เก็บการ์ดอะไรบ้างไหมเนี่ยฮะ
มีการ์ดตัวเขาอยู่บนหัวน่ะ
มันใช่อย่างพี่ไหมเหมือนพี่ปะ
ไม่ใช่
ไม่เหมือนก็เจอก็หาเก็บมา ตามพี่มาอยู่
อืม
ตามมา กระป๋องเต็มเลยวะเก็บ ได้เก็บเลย เฮ้ย มีคนมาชุบชีวิตเลย วิ่งไอ้สัตว์ เพื่อนมันอยู่แถวนี้วะ เก็บมาตรงพี่
กำลังขึ้นไป
เฮ้ย ของ น้องเก็บ
ลงมาแล้วอ่ะ
มานี่ เฮ้ย มันมีแท่นนี้ยัง วะ โอ้โหสวยแล้ว เก็บไปช่วยเลยกู
เฮ้ย
ลงล่างลงล่าง
เร็ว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 
อุ้ยข้างล่างก็เจอไอ้เหี้ยสองตัว
โอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยจบแล้ว